ชื่อสวัสดีเหม่งเหม่ง
อืม ไม่สบาย
<laughs> ไม่สบาย สวัสดียามเช้าครับ วันนี้เราออกมาเที่ยว กัน แต่เช้าอีกแล้วเนาะ เมื่อเช้าก็อาหารเช้า เสร็จ ก็พอกินได้ <laughs> ก็พอกินได้เพราะไข่กระทะมันก็เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราก็ยังอยู่ในบริเวณของ จังหวัดอุดรธานีนะครับอยู่ในตัว ออกมานอกเมืองนิดน้อยเนาะออกมานอกเมืองเล็กน้อยนะครับ ก็เป็น อีก มาคาเฟ่แล้วกันนะครับ อันนี้ชื่อว่าสวนแบงค์เบญจมาศครับ ซื้อคูปองท่องเที่ยวก่อนนะคะ นี่ คูปอง80 บาทนะฮะเอาไปส่วนลดเครื่องดื่มได้20 บาท ก็คือซื้อคูปองเพื่อ เข้าไปดูในสวนก็ช่วงนี้ฤดูหนาวเนาะมันก็จะมีดอกไม้มีอะไรอย่างนี้ นะช่วงอากาศเย็นๆก็จะมีดอกไม้เยอะหน่อยถ้าแบบสา
โอนได้เนาะ
ยท่องเที่ยว ดูดอกไม้ก็มาที่นี่แล้วกันเนาะอย่าลืมแวะมา
สองคน
ได้นะครับ ไม่ไกลไม่ไกลมาทางเขื่อนห้วยหลวง เนาะ ชื่อ แวะโอนก่อน เอาละเราก็อยู่ที่Flower Cafe นะครับสวนแบงค์เบญจมาศ ก็มาทางเขื่อนห้วยหลวงมาไม่ไกลนะออกจากตัวเมืองอุดรมาหน่อยนึงจริงๆจังหวัดอุดรเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีคาเฟ่เยอะมากๆนะฮะก็มีทั้งแนวธรรมชาติแล้วก็ ร้านนั่งชิลเนาะเยอะแยะอันนี้เรามาดูใน ส่วนของ สวนแบงค์เบญจมาศบ้าง <laughs> อันนี้ก็จะเป็นสวนที่แบบว่าเน้นปลูกต้นไม้ดอกไม้ให้คนแบบมาเที่ยวถ่ายรูปกันแล้วก็มีคาเฟ่ด้วยครับ วันนี้อากาศยังคงเย็นอยู่แม้จะมีแดดจัดบ้างนะครับ ดอกไม้นี่กำลังสวยเลยนะในช่วงเดือนนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอ สำรวจ คร่าวๆก่อนเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูในสวนดอกไม้กัน ไปดูดอกไม้กัน
อืม
ไปทางนี้
อืม
นี่เป็นจุดตรวจคูปองนะครับ ไหน อ่ะ คูปองที่เราซื้อมาก็มาเช็คตรงนี้ เอาใช้คูปองไปเป็นส่วนลดเครื่องดื่มได้ด้วย ไป โอ้ดอกไม้หลากสีสันเลยนะ
อืมดอกไม้สวยอยู่ นี่ขนาดแบบ
เดินเข้าไป
นี่ขนาดแบบไอ้นี่ยังไม่ร้อนเลย
เดินเข้าไป ไม่ถือร่มเหรอ อะไร ไง มันสดชื่นใช่ไหมล่ะ <laughs> มันสดชื่นใช่ไหมล่ะ นี่
ใช่มัน
ดอกไม้เต็มเลย ฝั่งนู้นเขามีแบบเป็นบอลลูนด้วย
ถ้าไม่มีแดดคือน่าจะหนาว
แต่นี่ขนาดมีแดดนะแต่ลมพัดมาก็คือไอเย็นแบบเย็นมาเรื่อยๆเลย นะพูดถึงอุดรก็ดีอยู่นะ
ต้นนั้นสวย
ต้นไหนสวย
น่าจะดอกหงอนไก่ปะ สีแดงแป๊ดเลยแล้วค่อยเดินดู
น่าอาจจะใช่ เดี๋ยวไปดูแดงๆแม่จ้า <laughs> นี่ก็จะเห็นเมงเมงถือร่มนะ ดอกทานตะวันกำลังสวยเลยนะเนี่ย ดีจัง มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากเลย แต่สิ่งที่เราอยากรู้คือ กาแฟกับเบเกอรี่จะดีไหม
ไม่รู้
<laughs> เพราะว่าคาเฟ่บางที่อะเวลาเราไปอะสถานที่สวยอะไรสวยหมดเลยนะเขาโฟกัสกับการลงทุนกับสถานที่ไง
เข้าไป
แต่บางทีก็เจอขนมแบบ ธรรมดาอะไรเงี้ย เฮ้ยมุมนี้ดีอยู่นะเหม่งเหม่งดูจากกล้องนี่
ใช่ใช่
เหมือนอยู่แบบ เต็มเต็มถ่ายรูปกันดีกว่า ถ่ายรูปกันดีกว่า เราก็ไปอย่างนี้ไงยูฮู <laughs> ยูฮู แดงไปหมดเลย
เออไปเอาเก้าอี้มานั่งถ่ายกันตรงนี้ใช่
แล้ว เดินเหนื่อยแล้วมาหาเครื่องดื่มกันดีกว่านะครับ ไปดูเครื่องดื่มกันว่าจะเป็นไงเนาะ Flower Cafe โอ้ ดูซิว่า มีอะไรบ้าง อ้าว มีทั้งสมูทตี้อิตาเลียนโซดาสมูทตี้ก็น่าจะสดชื่นดีเพราะเมื่อกี้เรากินกาแฟกันมาแล้วเนาะ เขามี ชากาแฟมีกาแฟน้ำส้ม มัทฉะน้ำส้ม มี black honey lemon ด้วยน่าจะขาย black cat ที่ผมชอบ ไหนดูซิเอาอะไรมา
ไอติม
ไอติม ไอติมกะทิ เหรอ
แคนตาลูป
อันนี้อะไรแคนตาลูป
แคนตาลูปลูกเล็กน่ารักมาก
ไอติมบาหยัน อันนี้แคนตาลูปและอันนี้คือกะทิ
กะทิมะพร้าว
มะพร้าวอ่อน <laughs> อันนี้ของเราแน่นอน ก็น่ารักดีนะใส่เครื่อง ตึง ไปมาแล้ว ของหมีหมีเป็น โยเกิร์ต มะม่วงแล้วก็เสาวรส ปั่น ส่วนของคุณเหม่งเป็น honey lemon เมกาโน่ honey lemon
ลองชิมดู
ชิมนะ กันหลอดก่อน ชิมกาแฟ มันไม่มีความเลมอนเลยอ่ะมัน honey อย่างเดียวเนาะ ไม่มันไม่เปรี้ยวเลย มีอะไรผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าไม่รู้
มะนาวปลอม
เหมือนเป็นกาแฟน้ำผึ้ง ไม่ใช่กาแฟมะนาว
ไม่ความเปรี้ยวมันจืดเลย
ขาดความเปรี้ยวไปนิดนึงอันนี้ก็พูดตรงๆจากการชิมเนาะตรงไปตรงมา ทีนี้ยกกับเสาวรส เนื้อเนียนมาก เนียนมาก เมนูปั่นเนียนดีเลย เปรี้ยวเสาวรสหอมมะม่วงอันนี้เมนูปั่นอันนี้ยังโอเคนะ ใช้ได้ แต่ว่า กาแฟอาจจะยังก่อน เนาะกาแฟอาจจะยังก่อน เนียนไหม เนียนแบบนวลเลยนะปั่นได้นวลมาก อ่ะ อันนี้ก็ จากการชิมตรงไปตรงมานะครับ กาแฟฮันนี่เลมอนยังไม่ผ่านแต่ใดๆคือไอติมอร่อย
แต่ใดๆคือ ไอติมกะทิอร่อย บอกเลย
ไอติมอร่อยอร่อยจริงนี่ ไอติมก็เนียนดี กินก่อนนะ น้ำปั่นแล้วไอติมแล้วเราต่อด้วยของคาวมีที่ไหนกินหวานก่อนแล้วกินคาว เดี๋ยวฝากท้องที่นี่เลยแล้วกันเพราะว่าเขามีอาหารด้วยเดี๋ยวเราจะชิมดู เพราะว่า เป็นคาเฟ่ที่มีครบทั้งคาวหวานแล้วกันแล้วก็ดอกไม้สวยๆอะนะนี้เราก็สั่งมาเป็น ต้มเล้งนะครับ เล้งหมูแดง หมูกรอบ แล้วก็ข้าวเปล่า ส่วนของคุณ สั่งอะไรมานะไหนนะ อ่ะ ของเราจบแล้ว ดูซิว่าของเหม่งเหม่งเขาได้อะไรมา ข้าวยำ
กินหมูกรอบ
หมูกรอบ
จะเผ็ดไหมเนี่ยกลัวเผ็ดจังเลย
เมนูเด็กอ้วน
กลัวเผ็ดจัง
ก็เผ็ดจังงั้นก็ชิมก่อนเลย ยำแบบพริกเผาใช่ไหม แต่ดูหมูกรอบไม่ห่วงเลยนะดูเยอะมาก
กลัวเผ็ดมาก
<laughs> มีเขี่ยพริกด้วยของเราเป็นเล้งเดี๋ยวชิมเล้งหน่อย
แลกกันไหม
ไม่แหละเล้งก็เผ็ดแน่นอน เล้งเผ็ดแน่นอนเพราะว่าเป็นเล้งแซ่บ ชิมนะฮะ หวาน หวานนำเลย แล้วก็ตามด้วยเปรี้ยวอ่อนๆรสจางๆบางๆนะแบบไม่ได้จัดจ้านเหมือนเล้งแซ่บที่เคยกินมา ช่วงนี้มะนาวน่าจะแพงเพราะว่า ไปร้านไหนๆมะนาวบีบมาไม่ค่อยมีน้ำเลยแถวเนี้ยเมื่อเช้าไปกิน ปากหม้ออ่ะเขาแถมมะนาวมาก็บีบก็ไม่ค่อยมีน้ำนะมะนาวช่วงนี้แห้งๆแกร่นๆก็อาจจะเป็นได้ว่ามะนาวไม่ค่อยมีช่วงนี้ แล้วยำทางนี้เป็นไงครับ
ยังไม่เหมือนยำเลยอ่ะ แปลก
อ๋อ งั้นขอหมีชิมหน่อย
ๆมาเลยเนี่ยไป
ชิมหน่อย
แต่หมูกรอบคือโอเคอยู่
อืม น้ำยำเขาเหมือนเป็นยำพริกเผาอะ ยำแบบยำน้ำพริกเผาแห้งๆ คล้ายเลยนะ คล้ายยำสามกรอบ แต่ว่า มีถั่วลิสงมีพริกเผา
มึง
น้ำปลามะนาวน้ำตาลรสชาติแบบ
ยำในเมนูถั่วที่สองเหมือนน้ำปลาหวานมากกว่า
ใช่ใส่ถั่วลิสงมาเลยแบบ แปลกๆน่าจะเป็นสูตรของทางร้าน ก็คือแน่นอนเปรี้ยวบางๆแบบไม่ได้เข้มข้นแบบ จ๊าดขนาดนั้นแต่ความเผ็ดก็กลางๆก็กินได้อันนี้ กินได้ เนาะ แต่อย่างที่รีวิวไปครับ กาแฟอาจจะยังไม่ใช่ นะ ก็คิดซะว่ามาถ่ายรูปเล่นกับดอกไม้แล้วก็บังเอิญมีอาหารขายแล้วกัน
ขี้เกียจไปไกล
ขี้เกียจไปไกลเพราะว่าต้องขับออกไปในเมืองอีกก็หลายสิบกิโลเนาะ
เพราะว่ามันออกมาไกล
งั้นผ่าน เราอยู่กันที่ สวนแบงค์เบญจมาศ Flower Cafe นานเลยเนี่ย มันว่า ก็เต็มอิ่มกับดอกไม้เนาะแล้วก็ อากาศถือว่าอากาศดี อันนี้ก็ได้เวลา แยกย้ายกลับกันดีกว่า กลับบ้านดีกว่า พักผ่อน เดี๋ยวค่อยดูกันต่อไปว่าเดี๋ยวเราจะพาไปไหนกันต่อในอุดรธานีครับ ในเหม่งหมีหนีเที่ยวบาย